สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครมาเอ่ย ใครมาเอ่ย เสียงแว่วแว่ว
สวัสดีครับสวัสดีครับว่าไงป้าใส
ดีค่ะ โอ้ดีใจได้ยินเสียงนาทีมา
เอ่อลุงโทรให้มาด่วน
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เอาเอาเมื่อวานเห็นกลับบ้านไหมเหรอ
โอ้ยวันนั้นกลับไปส่งเบนซ์แล้วก็กลับมาโอ้
เอ อ
ย
โอ้
ปูน้ำโคก <laughs> รู้แล้วว่าปูน้ำโคก
โอ้
<laughs> สงสัยไปตรงสวนตะกี้นี่เหรอมั้งอ่ะเรียกอีกดูสิ ปู เอาเลยนาที เดี๋ยวก็มาหรอกเข้าสงสัยไปเข้าสวนแล้วไปถ่ายคลิปนี่แหละ ก็คุณนาทีมานะคะได้ยินเสียงเจ้าเจ้าเจ้าอยู่นะคะ เนาะ โอ้ยป้าคำใสไม่ได้เปิดกล้องนะคะ ป้าคำใสไม่ได้เปิดกล้องโอ้ย ก็ยังไม่ได้เปิดกล้องนะคะอ้าวเอาใหม่นะคะ นี่ค่ะ อ่า กางเกงนะคะกางเกงอันนี้กางเกงติดแอร์นะคะตัวใหญ่ เหลือสามตัวเท่านี้นะคะกางเกงติดแอร์นะคะตัวใหญ่ แล้วก็ มีนี่ค่ะ กางเกงลึกนะคะตัวนี้นะกางเกงขายาวเลยแหละ ตัวใหญ่นะคะตัวนี้ใส่สบายอันนี้ก็อ่า แบบกางเกงสามส่วนนะคะ นี่ค่ะมีสองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบสี่ตัวเมื่อไหร่ก็ ส่งฟรีนะคะส่งฟรีนะคะ ถ้าสี่ตัวน่ะส่งฟรีเลยเห็นไหมคะ สีสวยๆทั้งนั้นซื้อช่วยป้าคำใสด้วยเด้อค่ะ หลายวันแล้วไม่ได้ขายเมื่อวานนี้ได้ขายอยู่นะคะ วันนี้ก็เงียบนะคะก็มีสีม่วงสีฟ้า อันนี้ก็กางเกงแพนเค้กนะคะแพนเค้กนี้มาดูตัวอย่างในนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็เอามาเป็นตัวอย่างสองตัวนะคะ ก็สีก็สวยนะคะนี่ค่ะใส่แล้วสวยใส่ไปวัดไปวาก็ได้นะคะแพนเค้กนะคะเรียบๆนะคะ ก็สองร้อยห้าสิบนะคะมีค่าส่งนะคะถ้าเอาอย่างอื่นสะสมกันไปสี่ตัวนี้ส่งฟรีนะคะอันนี้ก็เป็นกระโปรงนะคะชุดละห้าร้อยนะคะถ้าเอาตัวเดียวก็ อ่าสองร้อยห้าสิบมีค่าส่งด้วยถ้าสี่ตัวเมื่อไหร่ ก็ ได้ทันทีนะคะส่งฟรีค่ะค่าส่งไม่มีคิดนะคะ ก็จะยกไปตรงนี้ก่อนมันร้อนแล้วนะคะ มาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะร้อนแล้วลูกเอ้ย ก็นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ยมันย้อนแสงเนาะ ย้อนแสงนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ มัน ก็มีกระโปรงชุดนี้ก็ห้าร้อยนะคะ อ่าห้าร้อยมีค่าส่งด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ อ่ากกางเกงแพนเค้กนะคะ แพนเค้กนี้ก็ สองร้อยห้าสิบมีค่าส่งนะคะถ้าเอาอย่างอื่นสะสมไปด้วยก็ ก็ได้อ่าส่งฟรีนะคะสี่ตัวนี้ส่งฟรีเลยค่ะก็มีกางชุดกางเกงด้วยนะคะอันนี้ก็กางเกงแพนเค้ก อันนี้กางเกงธรรมดานะคะชุดละห้าร้อย อันนี้ก็มีกระโปรงด้วยมีชุดแสกด้วยถ้าสะสมกันไปสี่ตัวเมื่อไหร่ส่งฟรีเลยนะคะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ อ่าค่าตัดก็ยังไม่พอหรอกค่ะ นี่ค่ะมีเสื้อผู้ชายด้วยนะคะ ก็ตัวละสองร้อยห้าสิบจัดโปรใหม่แล้วนะคะแต่ก่อนในสามร้อยนะคะ กระโปรงผ้าคามแบบพิมพ์ลายก็สองร้อยห้าสิบนะคะแต่มีค่าส่งถ้าสี่ตัวจัดสี่ตัวมีเสื้อคลุมด้วยนะคะเสื้อคลุมนี้ก็สองร้อยห้าสิบแต่มีค่าส่งถ้าเอาสี่ตัวเอาเสื้อแบบอื่นหรือเอากางเกงแบบอื่น สี่ตัวเมื่อไหร่ ราคาเท่าเดิมส่งฟรีนะคะ อันนี้ก็มีผ้ามัดหมี่นะคะนี่ค่ะ ผ้ามัดหมี่ก็ตัวละอ่า ผืนละนะคะ ธรรมดามันผืนละแพงนะคะก็ อ่าหกร้อยนะคะ ถ้าเอา สี่ตัวเมื่อไหร่คิดผืนละนะคะ คิดผืนละอ่าห้าร้อยนะคะถ้าสี่สี่ผืนนะคะคิดห้าร้อยเท่านั้นนะคะมันเหลืออยู่อ่า สี่ห้าหกเจ็ดผืนนะคะเจ็ดผืนนะคะผ้ามัดหมี่นะคะผ้ามัดหมี่นะคะนี่ค่ะหรือจะเอาผสมอ่า ผ้าไหมภูไทยนะคะอ่าดำแดงนี้ก็ได้นะคะ ดำแดงนี้ก็ จะลดให้นะคะ นะคะก็จะลดให้เลยนะคะ ลดผืนละร้อยละร้อยนะคะก็เชิญได้นะคะอันนี้ก็สามร้อยห้าสิบถ้าเอาสี่ผืนนะคะลดเลยนะคะ ลดเลยนะคะ ผืนละสามร้อยค่ะ สามร้อยค่าตัดไม่พอนะคะ คือเราน่ะ คือเราเอ่อใส่ซับให้เรียบร้อย ก็ติดอ่าตะไม่ได้ติดตะขอแต่แถมตะขอให้นะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ สองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบอันนี้มาใหม่โฆษณานะคะสองร้อยห้าสิบนี้ส่งฟรีนะคะ อ่าผ้าทอแบบอ่าถึงหน้าแข้งเนาะถึงหน้าแข้งนะคะมีอยู่หกผืนนะคะแล้วก็อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้สองร้อยพร้อมส่งนะคะสบายนี้สองร้อยทุกผืนนะคะถ้าใครอยากได้สีเขียว สีน้ำตาลสีแดงนะคะก็สองร้อยทุกผืนนะคะสีม่วงก็มีนะคะรักใครชอบใครก็ซื้อฝากได้นะคะ แล้วก็มีเสื้อผู้ชายอีกนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะถ้าสี่ตัวเมื่อไหร่ส่งฟรีไม่ต้องถามหาอ่าแบบว่าไม่ไม่ต้องถามค่าส่งนะคะอ่าชุดแสกนี่ก็มีนะคะชุดแสกนี่ก็สวยสวยมีอยู่แปดตัวนะคะหนึ่งตัว ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สามนะคะ ตัวที่สี่นะคะ อ่าตัวที่ห้านะคะ ตัวที่หกค่ะตัวที่เจ็ดนะคะตัวที่แปดค่ะ ก็มีหลายนะคะ ก็ มาดูเบอร์โทรนะคะเบอร์ไลน์เบอร์โทรนะคะ ก็ศูนย์เก้าหกห้าศูนย์สามหกสามสี่หนึ่งตามด้วย เค เอส นะคะ ก็ได้เลยนะคะอะอยากได้เสื้อหรืออยากได้อะไรโทรถามป้าคำใสคือเราเข้าไลน์แล้ว เราจะไม่ได้เสียค่าโทรนะคะก็ฝากเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วยนะคะเสื้อคอกลมนะคะมีทุกสี อ่ามีปู่ติดหน้าอกอยู่ก็คือสามห้าศูนย์พร้อมส่งเสื้อคอปกแขนสั้นสี่เก้าเก้าพร้อมส่งเสื้อคอปกแขนยาวองค์ปู่ห้าเก้าเก้าพร้อมส่งเสื้อลุงพลป้าแตนสามเก้าเก้าพร้อมส่งเสื้ออ่ามนโอมโฮมซับบริษัท ของหนุ่มน้อยหน้าหวานสองคนก็ สามเก้าเก้าพร้อมส่งอย่าลืมนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะแล้วก็เสื้อผ้าร้านป้าคำใสร้านปู่ปาริจิตนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกกำลังใจและทุกคอมเมนต์ที่ทำให้ อ่ายูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนอยู่ได้ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะคะ เบอร์โทรนี้ ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง ตามด้วย เค เอส มันจะเด้งขึ้นไลน์เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากด้วยค่ะ บายบายค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ